ครับ
น้องแมว
มันตัวเลขลูก
กวักเงินนะครับคุณผู้ชมนะครับที่ พี่นั่งนี่แล้วก็ครับ นั่งข้างหน้าเลยครับไม่เป็นไร ช่วยดูด้วยกัน
อยู่ข้างหลังนี่แหละ
เดินไปคนนี้ก็ได้
เห็นใครเห็น
จำไม่พอเห็น
งวดก่อนเห็นตรงไหนต้น
เดี๋ยวขอความเป็นมาก่อนพี่นี่คือ
เราเพิ่งเห็นกัน
ดูชัด
บางคนบางท่านยังไม่
ๆถ้าเลขเห็นชัดอยู่นี่เลย
รู้จักที่มาที่ไปอะพี่ ที่มาที่ไปที่ เล่าให้ฟังนิดหนึ่งบางคนเขายังไม่ได้ทราบประวัติเนาะ
ครับ แมวตัวนี้มัน เมื่อปี60นะถ้าจำไม่ผิด มันฝนปีนั้นนะฝนตกหนักมากเลย ฝนทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน
เขามาเองนะเป็นแมวป่าแหละ
แล้วก็
เป็นแมวป่า
แมวป่า
เขามาร้อง
มาแล้วก็มาร้อง
4-5 วันแหละแต่ว่าไม่ให้กินข้าว
ตั วเขาจะผอม เหมือนว่าไม่ได้กินข้าวกินอะไรมาเป็นเดือนๆน่ะ
อืม
ผอมแล้วก็มาร้องว้าว ว้าวอยู่ฝนก็ตก ฟ้าร้องปุ๊บ
มันตกทั้งวันทั้งคืนในช่วงที่ฝนตกแรงๆนะ
ปุ๊บ ไอ้ที่ว่าฟ้าผ่าเยอะปีนั้นน่ะแล้วก็ฟ้าก็ผ่าตุ๊บปุ๊บฝนก็ตกทีนี้ก็
โอ้
ร้อง
เขาก็มาร้องอยู่บนหัวนอนอ่ะฝั่งเนี้ย
วันสองวัน วันที่สามวันที่สี่นี่แหละ เขาบอกเอ้ยให้ข้าวมันไปน้อยอยากให้มันกินข้าวกันในมันร้องมันทุกคืนเลยเห็นมันร้อง มันก็พอเช้ามาก็หายพอคืนก็ร้องพอเช้ามาก็หายคืนมาก็ร้องให้ข้าวมันหน่อยเขาก็บอกว่าโอ้จะ
เขามาร้องเต็มคืนกลางวันหาย
ให้ มันไปเสียคนเองก็ทำก็ซีนก็แสรงก็ได้เทิงกี่
ปีนั้นหมดเงิน <laughs> ปีไม่มีเงินปีนั้น
ปีไม่มีเงินปีนั้นมากรีดยางแล้วก็ ใบเอาเวลาเต้าเขาก็มีตอนนั้นกินข้าวกับปลาทูเค็มหรืออะไรนี่ ก็มาบีบก็
ปลายนี่ ไรจู้
เอาไปให้ตรง
ตรงองค์
หน้าตรงองค์ตรงใกล้ๆห้องน้ำตรงนั้นน่ะ มันก็วิ่งไปพอออกมาเห็นมันกิน เขาก็พูดกันโอ้ เองโอเวซีโอซีเต้ากัน บอกถามมาซีเขาเอาโชคไอ้คำไอ้คูณเด้อไอ้โอซีไอ้มันก็ตั้งแต่ไอ้สดพองตอนนี้ ก็งวดแรกก็เช้ามาก็ หวยออก
91ก็เลยว่าแมวมาหนึ่งตัวก็แมวกับ9มาหนึ่งก็
91 ก็ซื้อ
เช้าขึ้นมาออก91งวดนั้นได้ 10
91
แมวอ๋
บาทโอ้ยดีใจจน
10 บาท
อ
<laughs> งวดแรกเลย
อืมพี่
ก็ ทีนี้ก็เริ่มถูกมาตั้งแต่นั้นมาถูกมาเรื่อย
ทีนี้ก็เริ่มถูกมาตั้งแต่นั้นเลยคืองวดแรกนะทีนี้ก็
ฝันมั่งไม่ฝันก็ซื้อ บางทีก็เขาทำนู่นทำนี่บางทีก็ทำแก้วน้ำอะไรตกเงี้ย ก็ตีเป็นเลขก็ซื้อก็ถูก
ให้
ซื้อก็ถูก
ครับ
ตลอด
มาตลอดให้ตลอด
อ๋
เลข
กวักเงินนะคะเนาะ
อ
ชื่อกวักเงิน
ชื่อกวักเงิน
แล้วก็ตอนที่เขาเสียเขาเป็นไรนะครับที่
หายเขาหายไป
ตาย
หายไปเลยหาย
เฉยๆคือเราไม่ได้อยู่ในสวนนะเขาก็หาย
อืม
คือหาไม่ได้ไม่อยู่หรอก
ไปเลย
ยังนอนที่นี่แหละแต่ว่าเช้าเราก็ออกไป ขายของแล้วก็กลับมาตอนนั้นขายข้าวโพดไม่ได้ขายลอตเตอรี่ตอนนั้นยังขายข้าวโพดอยู่วิ่งไปขายข้าวโพดกลับมา ก็ไม่เห็นใส่ ทุกครั้งจะใส่อาหารเอาไว้ก็
เนี่ยเขา
กลับมาทุกครั้งมันก็จะอาหารจะหมดแต่นี่มันหายหาไม่เจอ
อื ม
ไปก็ไม่หายังอยู่เหมือนเดิม เดินหาไปทั่วเลยทีนี้เดินยังไงก็
เมื่อกี้มอง
คือหายไปเฉยๆเลยนะแบบว่าไม่รู้ว่ายัง
หาไม่เจอในถ้ำเข้าไปในถ้ำก็ไม่เจอ
75 มั้ง
ไงนะก็
บัง
ฮะ
อืม
75หรือ 35
ทีนี้ก็เห็นในถ้ำ
อืม
ทีนี้ก็วันนั้นก็เลยบอกว่าเราไป
เคยหมด
จ้ะ
ยกกันห้ากันแปดตรงนี้ดีกว่าก็มา
เดี๋ยวที่
อ๋อ
ยกตรงนี้แหละ
ไป
มาเอากันห้ากันแปดมาไหว้พอไหว้เสร็จมองไปข้างล่าง
ก็เห็นซาก
เห็นซาก
เขาขึ้นมาเลย
ตอนนั้นก็ฝนตก
เห็นซากเขานอนแบบเลยแบบ
แล้วก็น้ำมันไหลเข้าไปในถ้ำน่ะ
นอนอยู่เฉยๆเลยนะ
นอนอยู่ในน้ำก็ไปดูก็เอ้ย
อืม
มันอะไร ซากอะไรมันเด็กหรือเปล่าก็ยังว่าเด็กไหมหรือว่าขอนไม้
อืมเนี่ยมืดแบบนี้แหละเนี่ยมันก็สภาพแบบนี้แหละ
มันมืด แล้วก็มันมืดมันไม่มืดวันนี้เรามันก็สว่างอยู่แล้วแต่
ยืนมัวเลิกตอน
ก็ไปดู นี่ก็เช้าก็เลยเข้าไปดูก็เอ้าฝังเงินก็จับมาก็เป็นอย่างนี้แหละแข็งอย่างนี้เลย
แข็งเป็นหินเลยเวียน
แบบนี้เลย
มันเป็นนี่เลย
เป็นเหมือนหินเลยจะมาเมื่อหรือว่า
ก็อยู่แบบนี้เลย
ก็แบบนี้เลย
อ๋อคือไม่
ตอนนั้นยังเปียกอยู่นะฝนเปียกหมดเลย
อืม
ตอนนั้นไปเจอตอนหน้าฝนก็ยัง
อืม
แต่เขาก็ยังอยู่แบบนี้เลยอยู่แบบนี้เลยเนี่ย
เปียกอยู่เลย ก็ยังอยู่สภาพแบบนี้เลย ก็เลยบอก
อืมอยู่แบบนี้เลยนะ
แมว
เอออยู่สภาพนี้เลยก็ยกมาใส่แบบนี้
ไม่เน่าไม่เปื่อยก็เรายกกันห้ากันแปดอีกทีหนึ่งก็ยกมาใส่บนพานกันห้ากันแปด
แมวไม่เน่าไม่เปื่อย
มันได้กันห้ากันแปดอยู่ข้างนอกนี่ก็เลยยกเขามานี่ตอนแรกว่าจะเอาไปไว้ที่หิ้งที่บ้านข้างในนั่นก็เลย
อืม
เพราะว่าไว้ที่นี่เขาอยากอยู่นี่ก็ให้เขาอยู่นี่ไปก็เลยยกไปนี่เลยก็ดูฝนทุกครั้งก็เปียกในถ้ำไม่ใช่ไม่เปียกนะ ก็ยังเปียกก็ยังไม่เป็นไร ยังคงสภาพเป็นรูปแมวอยู่ แต่แมวตัวนี้ลายสวยมากเลย
อืม
ตั้งแต่ว่าเคยเห็นแมวตัวนี้และตรง
แมวตำราที่เขาอยู่ในถุงแมวที่เขาโฆษณาอาหารนะน่ะแมวลายแบบนั้นเลย
อ๋อเป็น
แมวแบบ
หัว
ลายไปนะ
นั้นเลย
ถ้าใครมองดีๆก็ตรงหัวเหมือนพระสมเด็จอยู่อะ
อืม
อืม
เหมือนพระสมเด็จ เหมือนพระสมเด็จ
อืม
แมว
นั่งขัดสมาธิ
แมวแบบนั้นเลยแมวลาย
เหมือนพระสมเด็จเลย
เหมือนหัวอาหารอะที่เราไปซื้ออะ
สมเด็จเก้าชั้นน่ะ
จ้ะ
ที่เขาใส่ในถุงอาหารแมวนั่นแหละลายแบบนั้น
ลายจะออกสีดำๆเหลืองๆสวยมาก
สวยแมวสวย
ครับ
แมวตัวนี้
เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันเด้อเนาะเดี๋ยว
โอ้ก็มีเงิน
ขนาดว่าคลอดลูกยังกอดขาไว้ไม่ให้ไปนะไม่เฝ้าเขาคลอดลูก
อ๋อ
เขาจะให้รกเลย
เขาจะให้ลูกแมวแต่ว่า
แต่เราไม่รู้จัก
ไม่รู้ว่าเอาแบบไหน
กี่คลอด
ก็เลย
เอาไม่เป็น
ลูกก็ต้องให้เฝ้าเขาไหนนี่
คลอดลูกมาสองครั้ง
อืม
ผมได้
อืม
ผมได้แต่
ก็ จะได้
ผมงูเอง
อื
<laughs> ก็คลอดมาเป็นลูกแมวก็ให้มันเลยแต่ว่าเราไม่รู้ก็เอาไปทิ้งหมดเอาไปทิ้ง
ม
แมวตัวนั้นสามสีที่ผมเห็น
ทีนี้ก็
ได้
ไอ้รอบหลังไปขาย
ไหนเห็นไหมงวดนี้ส่องไหมเจอไหม
ของก็เขาให้มาทีนี้เขาบอกว่านี่ลูกแมวแบบนี้ก็เลย
เจอยัง ไปไหนอะไรนะ
จำไว้ทีนี้คลอดมาก็เลยเราเอา
ไปไหนอะไรก็
ก็ได้ของหลานเขาเป็นหลาน
มันมองไม่ชัดอ่ะ
เอา
มองไม่ชัดเลยพี่
เอาผู้มีเส้นต้นดูหน่อยผู้มีเส้นหน่อย
นี่เลย
มอง
เลขอะไรพี่
นี่นะถ้ามองถ้าผมเห็นตรงนี้เป็น3
อืมสาม
3แต่ว่าข้างหน้ามองไม่ชัดเป็นเลข5หรือเลข9นะ
อืม
มันดำแต่ตรงนี้เป็นเลข3
สาม
ครับ
สามเก้า
ครับนี่เขียนดู เนี่ย
เราฟังเลยเยอะไว้
เลข3
อืม
เนี่ย
39
สามเก้า
แต่ว่าตรงนี้จะเป็นเลข5เลข9นะ
อืม
นี่มันมาอย่างเงี้ย เนี่ย นะ ดำ
สามเก้าห้า
อ๋อผู้มีเซนส์ทางนู้น
เนี่ยเลข 3นะ มองดู
ผู้มีเซนส์อ่ะต้น
ห้าไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่สามสามเก้า
ผมยังดูไม่ออกเลย
เป็น 39หรือ35 นั่นแหละ
ดูออกไหมงวดนี้
สามเก้าหรือสามห้า
ง่วงนอนหรือเปล่าสงสัยมาดึก
อันนี้
งวดก่อนเนาะ
เห็นชัดใช่ไหมมองเห็นเลย
งว ด56ใช่ไหม
65
งวด65
ผม
ดูชัดๆนะ
บอกพี่ไว้5559วันนั้น
เออเห็น59ใช่ไหมแต่ออก65 56
ซูมไหมซูมเห็นตัวเลขตัวนี้
สาธุเด้อ
ไม่เป็นน้ำ
กวักเงินกวักเงินกวักทอง
59เพราะว่า6กับ9ก็ตัวเดียวกันเนาะ
ซากก็ยังเป็นรูปสภาพอยู่ เป็นปวกขึ้นแล้วนะ
บวกขึ้น
<laughs> จัด
ให้ท่านผู้ชมส่องด้วยแต่ตาตัวเองด้วยเลยเนาะ
ครับแล้วแต่ตาใครมองเห็นอันนี้จะพูดไปจริงๆถ้า
จ้ะ
เขาจะให้ใครบอกเลยเขาจะอันนี้เลยให้คนนั้นพูดไอ้นี่เลยเห็น
ฟังกัน
ด้วยตัวด้วยตาของตัวเองเลย
ทำไมงวดนี้ไม่เห็นเลขไม่เห็นอะไรเลยกับเขาตัว
เห็นอยู่เนี่ย
เห็นแต่ไม่ชัด
3 แต่ไม่ค่อยชัดอะไรเนาะ
แต่ในฉลองมันเคยเจ็ดมันเจ็ด
ใช่
เนาะ7กับ5นะว่าเมื่อกี้นะ ไม่7ก็35ไม่ 75ก็ 35
20เห็นไหมตัวยังใหญ่เลย
ฮะ
ก็เห็นอยู่20 บาท20น่ะใครจะไม่เห็น
ไม่ใช่นี่
ตรงไหน
ตัวไหน
นี่อยู่หลังนี่ตรงนี้ตีวงกลมตรงนี้ออกมา2
อุ้ยตาเขาเห็นก็เห็นเลยนะ
เห็น 20บ่
1 2 0
งวดนี้เขาเห็น 20งวด
ใช่
วันนี้เห็นสอง
ที่ผ่านมางวดที่
งวด 65เห็น 59บ่
65 เขาเห็ น59เพราะว่า9กับ6ตัวเดียวกัน
ใช่เนาะ
ใช่ 9ตัวเดียวกัน แต่ตอนเห็นแล้ว20
เลขเยอะเลข
20ใช่ไหมงวดนี้
เดี๋ยวซื้อทิ้งไว้ก่อน
ภูมิเซนมองเห็น
20
20บ่
ครับ
แต่มองเห็นตรงไหนแอดยังมองไม่เห็นนะคะท่านผู้ชม
เมื่อกี้เราหยิบธูปมาก็พอดีเลยเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
ไม่ได้เห็นแบงค์20นี่นะ
เป๊ะเลย ไม่ได้เห็นใบยี่สิบ
อันนี้เห็นในตัวแมวเลย
เห็นในตัวกวักเงินเลยใช่ไหม
ครับ มองไกล
แต่ว่าจริงๆแมวตัวนี้ให้โชคมากๆเลย
ตั้งแต่ได้มายอมรับอยู่ว่าขนาดนี้เขาก็ยัง
แมวตัวนี้ ไม่ได้ว่าเอามาจากบ้านเป็นแมวป่าจริง
เขา
แมวปลาจริงเนาะ
ๆแมวป่าจริงๆ
มาอยู่แล้วก็ให้โชคจริงๆ
อันนี้ขาเข้าข้างหนึ่งเนาะ
ครับเป็นขาหน้า
อันนี้ขาข้างหนึ่งอ๋อ
ฝั่งโน้นนะ
ฝั่งนี้ขาหลัง
ฝั่งโน้น
ขาด้านหลัง
ขาหลังครับ
นี่ด้านหน้าด้านหัวตรงนี้เนาะ
แต่ฝั่งโน้น
ครับ
ไม่นั่นเนาะ
ครับ
เมื่อกี้ขนาดตะกี้เงือบเฮยกันโนตีมือในนะรึงสระสะดุเอานะ
ฝั่งนี้จะ น้ำจะท่วมอยู่
จับมือแบบ
หมดเลยเนี่ย
แข็งโป๊กหมด
ไปยก
แข็งปกหมดเลยมันเห็น
เลยเนาะ
มา
นะ
แข็งหมดเลย
น้ำยังหยด
มันเห็นเนาะ
เอาไปตากไหนเนี่ย เพราะไม่เขาแช่ไปในน้ำ
กีแห้งหมดเลยน่ะแข็ง
แช่น้ำตรง มันเป็นหลุมตรงนี้พอดีเลย
แห้งแต่ไม่ม
ซากีปี
กลิ่นเลยเนาะ
บัด
ไม่มี
ไม่มีเลย
ใหญ่โตก็เด็กให้
กลิ่น
มันหินธรรมดา
คักเอาสองครีมตะเลยครีมแบบครีมแต่รูปตะเลย
แห้งแบบ เป็นรูปเป็นร่างเลยเนาะ
มองไกล
จริงๆจริงๆถ้าสัตว์ตายมันแป๊บเดียวมันก็เน่าเปื่อยไปเลย
ฝากเงิน
จ้ะ
หายเลยเหลือแต่กระดูกไปเลย
ขนาดเราก็ยังถามหาเห็น
ไอ้หน้าฝนมัน ตอนไม่ใช่ว่าปีเดียวนะหายตั้ง2 ปี 3 ปีน่ะ
ก็มายกขันห้าขันแปด
เออต้น
ตรงนี้ใช่
ก็บอกว่า
จึงเห็น
ไหมที่เห็นว่าเลข0ใช่ไหมนี่ตรงนี้ใช่ไหม
นี่
ไม่ถ้าส่องอย่างนั้นจะมองไม่เห็นเออ
นี่ไง
0
เออนั่นแหละ
ศูนย์นะ
0 แล้วก็ตัวนี้วนกลับมานี่เห็นไหมเนี่ย02
ศูนย์
02
นี่
เอ
20
เอาหัววนมานี่มานี่แล้วก็เอาตัวนี้มาประกบ
อ
เอาหัวลงมาประกบ2มานี่ก็วนมานี่ก็เป็น20เขา
ใช่
อืม
ขี่อยู่เอง
เป็น20 55
ครับ
อะไรล่ะทีนี้
ห้าอะไร
วีนี่ห้าอีกตัวหนึ่ง
นี่ตรงนี้คืออะไร
โอ้ไม่ใช่ห้าตรงกันตรง
มันห้าเหมือนกันตรงนี้น่ะฟัง
เลขห้าห้าอีกตัวหนึ่ง
ใช่ไหมเนียงแต่ห้า
จ้า
ตัวนั้นน่ะ
นี้ชัดมากเลยห้านี้เหมือนคนเขียนไว้เลย
สองได้นะ
นี่
ตรงนี้ก็เหมือนห้าบัง
ใช่ไหมเนียงตรงนี้
ห้า
ตรงนี้ก็เหมือนห้า
นี่ตรง เหมือน58
ตรงนี้ก็ห้า
เหมือน8อ่ะเนียงบางเห็นเลข8ฝั่งเนี้ย
แปด
เนี่ย นกรู้
58
58เหรอกว่าเงินลูก
58กับ 55เนาะ
558หรือ 8855บ่
เลขอันด้วย
เลขดังนะลูก